ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวงัวแล้วก็พี่น้องที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวงามแล้วก็งัวทุกประเภททุกชนิดนะครับทุกท่านครับครับผมทูบชอบบนกลางครับบ้านโคกพระหมู่ที่สี่ตำบลหนองพลวงอำเภอจักราชครับ
อ่า อ๋อและลองทูบ ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากติดต่อเพื่อมาดูวัวเอาขอเบอร์โทรหน่อยครับลองทูบครับ
ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สามครับห้า สาม หนึ่งครับ สาม สอง สาม แปดครับ เฟซบุ๊กทูบชอบบนกลางและคนท้องถิ่นครับ
มี เฟซบุ๊ก ด้วยเนาะ
ครับมี เฟซบุ๊ก ด้วยอ่า
อ่า เดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้ข้างล่างวิดีโอให้นะครับ
ครับผมครับ
อ่า ก่อนอื่น เเห็นเห็นว่า มีดีกรีไม่ธรรมดาเลย
ครับผม
เนาะคลุกคลีกับวงการวัว มานานแล้ว
มานานตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่ครับตั้งแต่ทำเทียมเกียนครับอ่าเลี้ยงเกียนแล้วก็บรรทุกข้าวไปขายแล้วก็ขนสินค้ามาสู่หมู่บ้านเพราะว่าบ้านมันอยู่บ้านทุ่ง
อ๋อ
บ้าน
อ๋อ
ที่อยู่ลำมูลเป็นอยู่กันดารสมัยก่อนมีถนนก็ใช้เกียนเป็นพาหนะ เกียนเป็นพาหนะเอาข้าวไปขายที่อำเภอจักราช
อ๋อ ตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับหลวงทูบครับ
ตั้งแต่เด็กครับนั่งเกวียนไปตั้งแต่เด็กครับ
อายุเท่าไหร่ยังจำได้ไหมเนี่ยน่ะ
อายุก็เรียนประถมครับเรียนประถมเรียนประถมวันไปวันเสาร์อาทิตย์
โอ้ประถมเลย อ๋อ
เอาข้าวไปขายเอาข้าวใส่ถุงรถเกียนละเกียนเล่มหนึ่งเนี่ยถ้างัวใหญ่ๆเนี่ยจะใส่ได้ห้ากระสอบป่าน
โอ
กระสอบ้ละสิบบาทครับทางสิบเจ็ดกิโลครับได้ค่าบรรทุกแค่ห้าสิบบาทตอนกลับมากลับมารถไฟเอาของจากรถไฟจากโคราชมาจากกราชนี่ก็ได้อีกห้าสิบบาทเอาของมาขายให้พี่น้องชาวบ้านเขาได้ซื้อได้ขายเพราะว่าอันนี้รับจ้าง
เออ
เขาเรียกว่าภาษาคนโคราชหรือภาษาบ้านเจ๊กเนี่ยขายของชำแต่ผมในฐานะกับพ่อก็ยังเด็กๆก็
อ๋อ
เป็นผู้รับจ้าง
อ๋อ
อะไรชีวิตก็เลยติดใจมาติดมาเรื่องวัว เลี้ยงวัว ที่ชอบวัวแล้วก็ชอบไก่ชนเป็นเด็กๆมาเลยก่อนจะมาถึงหากินอาชีพหนึ่งก่อนจะมาถึงการเมืองท้องถิ่นและท้องที่
อ๋อ
ก่อนถึงมาตรงนี้ครับผม
ชอบวัวชอบไก่ชน
ชอบวัวชอบไก่ชน
สัมผัสแรกกับวัวนี่เห็นว่าเทียมเกวียนด้วย
เทียมเกียนครับวัวเกียนสมัยก่อนที่เริ่มจากงัวนี่งัวเกียน
อ๋อ ตัวใหญ่ไหมครับลองทูบครับตัวก่อน
ใหญ่งัวไทยงัวไทยใหญ่สมัยก่อนงัวใหญ่ครับ
อืม
งัวใหญ่ เพราะวัวใหญ่เนี่ยทำเกียนเนี่ย จะใส่ข้าวได้ประมาณถุงปั่นเนี่ยประมาณห้ากระสอบ
อืม
ไปประมาณระยะทางสิบห้าถึงสิบห้าถึงสิบเจ็ดกิโลเพราะว่าตอนนั้นเป็นทางเกวียนเป็นทางดินทรายไม่มีถนนครับจักราชเนี่ยโคราชบุรีรัมย์ไม่มีถนนกับสองสองหกสมัยก่อนไม่มีก็วิ่งตามไม่มีเลยตอนนั้นไม่สมัยนั้นไม่มี
อ๋อ ยังไม่มีถนน ใช้วัวเทียมเกวียน
ใช้วัวเทียมเกวียนเอาเข้าไปขาย
อ๋อ
แล้วพอตอนกลับมาบ่ายสามโมงเนี่ยสามโมงเย็นเนี่ยก็จะได้ของจากรถไฟ ของจากร้านค้าที่เขา ใช้บริการเกวียนนี่แหละก็เลี้ยงวัวถามรถธนีทางรถไฟ
อืม
แล้วก็เอาของมาขายก็ได้ห้าสิบบาทวันหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่งในสมัยนั้นเพราะว่าได้ทางขาไปขากลับ อันนี้เพราะว่าวิ่งผ่านทุ่งนาเข้าไปครับ
เป็นเป็นวัวสายพันธุ์ไหนลุงอ่าลองทูบตอนนั้น
อ่าเป็นวัวไทยใหญ่สมัยนั้นไทยใหญ่
วัวไทยใหญ่เนาะ
ไทยใหญ่ไทยเกวียน
ไม่ใช่วัวหูยาวแบบทุกวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่สมัยนั้นไม่ใช่
อ๋อ
เอาหูยาวก็เพิ่งเห็นเห็นมาประมาณสักยี่สิบปีสมัยเห็นชุดแรกๆก็สมัยบอยวน
อ๋อ
อะไร
แสดงว่าคุกคีกับวัวมานานตั้งแต่เด็กแต่ไม่ใช่สายพันธุ์นี้นะตอนนั้น
มัน ไม่ใช่สายพันธุ์นี้ครับผม
อ๋อทีนี้ไปไงมาไงถึงก้าวเข้าสู่สายพันธุ์วัวหูยาวของเราได้
เพราะว่าก้าวสู่สายพันธุ์หัวยาวนี้ผมต้องขอขอบคุณทางรายการเพื่อนชาววัวเนาะ
ครับ
แล้วอีกอีกหลายๆช่องที่ดูเพราะว่าเพื่อนชาววัวประมาณผมก็ติดตามผมก็ดูมามาเรื่อยๆก็สมัยบอยบวนเนาะยินตะวบอยบนบอยบนอย่างเงี้ย แล้วก็อีกหลายตัวที่จำไม่ได้สมัยประมาณยี่สิบปี
โอ
สมัยนั้นสมัย้ที่สองในยี่สิบปีเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามในการเลี้ยงวัวของผมเนี่ยรอบนี้รอบที่สามตั้งชีวิตอายุก็หกสิบห้าปีจะเต็มแล้วเนี่ยเหลืออีกไม่กี่เดือนนี่ครับผม
โอ เข้าออกเข้าออกสามรอบแล้วนะฮะ
สามรอบรอบนี้รอบที่สาม
แสดงว่าประสบการณ์นี่แข็งโป๊กเลย โอ
<laughs> ก็ก็มีแต่ว่าก็
้
ดูวัวสมัยใหม่นี่ก็คงจะไม่ไม่เหมือนกับท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายครับที่เขาดูจากเพื่อนชาววัวแล้วก็เห็นจากผู้หลักผู้ใหญ่มาแนะนำในการดูวัวสวยอย่างงู้นวัวสวยอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณผ่านไปยังรายการเพื่อนชาววัว
โอ้
ที่ปรมาจารย์ทั้งหลายแหละที่ให้ความรู้ตรงนี้มาก็ศึกษาดูติดตามมาเรื่อยๆแล้วครับผม
อืมถ่อมตัวหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเห็นวัวเก่งมากเลยนะตัวล่าสุดที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเปิดราคาดูเนี่ย
ไม่ทองครับ ครับ
อืม
เพราะว่างัวหูยาวเนี่ย พี่น้องเพื่อนผมเนี่ยเพราะผมมีเพื่อน เฟซบุ๊ก ประมาณสามพันกว่าโดยเฉพาะพี่น้องกัมพูชาก็เป็นพันแล้วคนไทยก็สองพันกว่า
โอ้ อ
ใน เฟซบุ๊ก ผมเนี่ยเพื่อนก็เยอะอยู่
ืม
แต่ว่า ผมตัวนี้หูยาวเนี่ยเป็นตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วเนาะ
ตัวที่สามเพราะตัวที่ตัวแรกเนี่ยผมก็ ประมาณสักสามปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ขายให้เพื่อนกันทางกัมพูชาไปสองตัว
อ๋อ
ติดต่อกันทีนี้บางคนไม่รู้ก็จะบอกว่างัวอยู่ตัวเดิมตัวเดิมไม่ใช่ครับตัวที่สามแล้วตอนนี้ตัวที่สามแล้ว
โอ้ตัวนี้ที่สามแล้ว
ตัวที่สาม
แสดงว่าผ่านมาเออพอสมควรเลยนะยุคใหม่เนี่ย
ก็สามปีนะครับเนี่ยยุคใหม่เนี่ยงัวงัวหูเนี่ยสามปีนี่แหละสามปีสี่ปี้เพราะว่าตัวนู้นมาก่อนแล้วก็มาตัวตัวเมียแล้วก็มาตัวผู้นี่ครับผม
โอ อืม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 โอ้โห ก็เห็นแล้วก็ มันน่าสนใจแทนพี่น้องเกษตรกรนะลองทูบตัวนี้อืม
ครับผมเลี้ยงวัวมาไปเลี้ยงวัวพันธุ์ผสมนี่ก็ประมาณแปดปีเศษแต่วัวหูยาวนี่ก็ได้ประมาณสี่ปีเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามตัวนี้อายุก็ผมเลี้ยงได้ปีเศษๆนี่อยู่เลยตัวนี้อ่าปีเศษๆครับตัวนี้
อ๋อ อืม โอ้เหรอ ตัวนี้เลยคือตัวล่าสุดที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรจะ
ตัวล่าสุดครับอ่า
ชื่ออะไรบอกพี่น้องเกษตรกรซะหน่อย
อ่าตัวนี้แดงคำดีครับแดงคำดีแต่คำว่าแดงคำดีมีที่มาครับที่มาที่ไปเพราะว่าสกุลผมปู่ย่าตายายผมเนี่ยเป็นสกุลที่เลี้ยงช้างมาก่อนในสมัยเก่าๆเลี้ยงช้างมีหนังประกำโบราณคราวนี้ไปเห็นช้างใน
อ๋อ
YouTube นะ
อืมอืม
ช้างแดงคำดีพลายคำดีของจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ของจังหวัดสุรินทร์ก็สวยเพราะว่างามช้างตัวใหญ่มากผมก็เลยมีงัวตัวนี้ผมก็เลยเอางัวตัวนี้ มาเป็นตั้งชื่อแดงเขาเหมือนช้างเหมือนแดงคำดีผมก็เลยเรียกว่าเจ้าแดงคำดีเจ้าแดงคำดี
อ๋อ
เป็นงัวนิสัยดีมากเลยตอนนี้นิสัยดีมากเพราะว่าเขาเลี้ยงน้องเลี้ยงหลานได้เลยไม่ชน
แดงคำดี เออเนาะ
อ่าเพราะว่ามีงัวเล็กๆก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม อืมเจ้าแดงคำดี
เลยก็เลยชื่อแดงคำดีครับตัวนี้แดงคำดี
อ๋อชื่อน่ารักดี <laughs> ทีนี้เห็นว่าสายเลือดพันธุกรรมลึกมากเลยนะ
ครับผม ครับผม
ไล่มาตั้งแต่ต้นตระกูลบอยอุบลเลยเหรอ
ครับตัวนี้ผมอ่าที่ก็มีมีใบเป็นหลักฐานแต่จริงๆนะชอบ
อื ม
เพราะว่าชอบตัวเมียมาก่อนแล้วคราวนี้เขาบอกว่ายายเนี่ยเป็นลูกของบอยบน
อืม
เพราะว่าประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีหมายก่อนดินตะบอยบนบอยบนก็เลยชอบบอยบน
อ๋อ
อ่าพอชอบบอย บอยบนแต่ว่าแม่เขาเนี่ยเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์
อ๋อบอยบนมาเป็นแดงกาฬสินธุ์
อ่า อ่าแม่เขาเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์แต่ยายเขาเป็นลูกบอยบน
อ่าอ่า
อ่าแม่เขาเป็นลูกแดงกาฬสินธุ์ตัวนี้
แล้วก็มาใส่มาริโอ
แล้วมาใส่มาริโอก็สกุลก็เจ้ารักครับอ่าสกุลเขาสายพ่อเขา ครับ
โอ้ตระกูลเงินล้านเท่านั้นเลยนะเนี่ย
ครับสกุลกันหลังก็มาทั้งสองทางอันนี้ เลือดแท้ๆเลยเนี่ยความใหญ่ความสูงก็ พี่น้อง ชาวงัวหรือพี่น้อง ที่ชอบเลี้ยงงัวงาม
เออ
ก็คงจะเห็นเพราะว่าผมเองก็สูงร้อยเจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบเก้า
โอ้โหเทียบเทียบความสูง
ครับนี่ถามว่าวัวตัวนี้กับผมนะลองดูลองดูว่าอ่าเนี่ยอ่าลองดูว่าตัวจริงสูงขนาดไหนอ่า
มันสูงกว่าเจ้าของวัวนะนี่ เออ เออ เห็นเห็นว่า
ท่านอาจจะเห็นได้ผมพร้อมชอบโพดไปรายการต่างๆแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มงัวต่างๆงัวหูยาวต่างๆหลายกลุ่มที่ผมเป็นสมาชิกกลุ่มแล้วก็รับผมเป็นสมาชิกกลุ่มอ่าตัวนี้ผมก็ชอบโพสต์ชอบอะไรเล่นๆอยู่เรื่อยครับงัวตัวนี้ครับผม
อ๋อ อืม เออเห็นโพสต์โพสต์เอ่อตั้งแต่เขาอายุยังไม่เยอะตอนนั้นเนาะ
ครับผมไม่เยอะไม่เยอะ
จน จนตอนนี้อายุเท่าไหร่เขาเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็อายุก็ ยี่สิบเจ็ดเดือนกับยี่สิบแปดเดือนเพราะเขาเกิดวันที่สี่กันยาเอ่อสี่กันยา
อืม
ปีหกสอง
อ๋อ
เกิดวันที่สี่กันยาปีหกสองที่ผมติดตามจากเจ้าของเดิมมาเลยครับผม
แสดงว่าเพิ่งอายุสองปีสองขวบวัวตัวนี้
สองปีก็อายุก็สองปีเศษๆครับผม ตัวนี้
ไม่อยากทำน้ำเชื้อเหรอลองทูบตัวนี้
ก็คิดอยู่แต่ว่าพอดีครับวันนี้ผมขอพูดตรงๆเลยว่าผมน่ะสุขภาพมันไม่ดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมาแล้วผมก็มี แม่บ้านก็ก็แก่แล้วยายเขาแก่แล้วก็มีลูกผู้หญิงลูกผู้ชายก็ถนัดไปทางหากินทางรถทางอะไรก็ไม่ถนัดเป็นเรื่องงัว
อืมอืมอืม
ตรงนี้ผมก็เลยว่า ก็คิดว่าที่อยากขายตอนนั้นที่ว่าอยากเปิดราคาไปเนี่ยคือว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพเจ้าของก็ป่วยมาสี่เดือนกว่า
อ๋อ
แต่พอดีไปเจอหมอที่ดีก็ประมาณสักเกือบจะเดือนแล้วที่ผมหายวันหายคืนมา ก็นึกเสียดายเหมือนกันละครับงัวตอนนี้ก็นึกเสียดาย
อืม สุขภาพคนมาแล้วสุขภาพวัวก็มา
ครับผม ก็เสียดายตรงที่ว่าถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นตะนอกสวยปากเล็กๆนิดเดียวปากเล็กนิดเดียวทางเขาทางเขาเนี่ยงัวตัวนี้เต็มเขาใหญ่
เออ เออใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาใหญ่ละปลายเขาออกมาเล็กนิดเดียวที่ผมเลี้ยงมาแล้วข้อ ข้อขา ไม่ว่าจะเป็นช่วง ข้อหน้าและข้อหลังใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากเลยครับผม
เนาะตัวเขาใหญ่มาก
ครับผม
ก็เลย ก็เลยตัดสินใจจะเปิดราคาให้พี่น้องเกษตรกร
ครับเปิดราคาพี่น้องเกษตรกรครับว่า
คืออย่างนี้ลองทูบผมก็ใจถูกหรือเปล่าวัวเกรดนี้คือวัวทำน้ำเชื้อขายเลยนะ
ครับผม
วัวที่ต้องเอาไปพัฒนาต่อเลยผมก็จะถูกถูกไหมครับรองทูบครับ
ครับ ครับผม
เออเพราะฉะนั้นรองทูบจะเปิดราคาให้พี่น้องเกษตรกรแรงไหมเนี่ย
ก็ ก็คิดอยู่ว่าจะเปิดจักประมาณสัก เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท
เจ็ดแสนห้า
เจ็ดห้าแสนห้าหมื่นบาทแต่ว่าราคาวัวตัวนี้เขามี เพื่อนที่เลี้ยงวัวเนี่ยให้ผมราคามาเรื่อยๆตั้งแต่เจ็ดหมื่นกว่า
อื ม
มาแสนเจ็ดมาสองแสนห้าสามแสนสอง
อืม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 
มาห้าแสนแล้วมาหกแสนหลังสุดแต่ผมก็ยังไม่ปล่อยเพราะว่าของชอบนะครับผม
เออเออ คือคือเรายังเคยได้ราคาอยู่แต่เรายังไม่ปล่อย
ครับผม ครับผม
ผมเออผมก็เลยคิดว่าเออ ลองทุกคงจะเอาไว้ทำน้ำเชื้อ
แต่ตอนอ่าก่อนผมจะเปิดราคาเนี่ยครับ อ่าผมก็เอาติดติดติดจริงและผสมจริงของวัวผมเนี่ยได้สามแม่อ่าสามแม่แล้วของวัวน้องเขาแม่หนึ่งก็ท้องก็สามสี่เดือนกว่าแล้วครับสามแม่เนี่ยตัวนี้ก็ท้องแล้วหนึ่งตัวก็ท้อง
อ๋อ
แล้วตัวนี้ก็ท้องท้องมาสี่เดือนกว่าทุกแม่ ตอนนี้ผมผสมจริงอ่ะผ่านมา
อืม
ห้าแม่อ่าห้าแม่แต่ของเจ้าของนี่สี่แม่ไอ้สามแม่ขออภัยสามแม่
อืม สามแม่แล้ว
แต่มีคนมาติดต่อขอใช้บริการแต่บอกผมบอกผมไม่เพราะว่าผมจะไว้ทำน้ำเชื้อ
อ๋อจะไปทำน้ำเชื้อก่อน
อ่าจะไว้ทำน้ำเชื้อก่อน ก็เลยไม่ผสมจริงก็มีคนโทรมาหลายคนอยู่ครับขอมาติดด้วยขอมาผสมจริงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อืมอืม อื
แต่ผมก็เลยบอกว่าอยากเอาไว้ทำน้ำเชื้อ
ม
แล้วก็ผมกลัวว่าจะบอบเราจะช้ำในเรื่องการผสมจริงนะครับ
อ๋อ
อันนั้นก็เลยผสมเจ้าของเจ้าของผสมจริงของเจ้าของครับผม เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ลูกเจ้ารักนี่ตัวนี้ลูกเจ้ารัก
อื
ตัวขาวเนี่ยขาวโบ๊ทเนี่ย
มอ๋ออ๋อ
ได้ลูกแต่สองตัวแล้วครับมีแต่สีแดง
อ๋อหมายถึงว่าผสมเข้ามาใช่ไหมที่ที่ทับจริงไหมใช่ไหม
ๆครับผสมเข้ามาครับตัวนู้นก็ผสมเข้ามานี่นี่สี่เดือนเศษนู้นก็สี่เดือนกว่าแล้วก็ตัวนู้นตัวสีเขาหมอกหมอกสอนู้นก็สี่เดือนกว่า
อ๋อแสดงว่าทับจริงเอาไว้
ทับจริงเอาไว้สามแม่ครับตอนนี้สามแม่
แต่แต่ที่พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นมาขอทับแล้วไม่ให้เนี่ย
น้องฮะ น้องเอาน้องมาเพื่อนกันน้องกันเนี่ยรักกันแล้วก็มาผสมให้อีกสองแม่เป็นห้า
อ๋อ
แต่คนอื่นก็มาขอใช้บริการหลายคนอยู่ครับมาโทรมาก็ติดต่อแต่ว่าขอเขาไม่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 ใช้ไม่บริการเพราะว่าต้องการเอาวัวนี้ทำน้ำเชื้อ
เออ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  เนาะ
ครับทำน้ำเชื้อ
อืม
ทุกวันนี้ก็มีเมื่อวานก่อนนี่เขาแล้วคนก็มาดูเรื่อยๆ ขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็มาชมมาดู
อืม
มาดูตัวจริง ว่าใหญ่จริงไหม หรือกระดูกคือแข้งขาเล็บเนี่ยเล็บไม่เคยทำเลยครับเนี่ยเล็บไม่เคยทำเลย
โอ้เล็บเล็บ
เป็นธรรมชาติเลยเล็บไม่เคยทำ
อ๋อเล็บนี่คือเล็บเล็บดั้งเล็บเดิมเขาเลยนะเนี่ย
เล็บดำเล็บเดิมครับเล็บข้อนี่ไม่เคยทำเลย
อืม
ดูได้ทุกส่วนเลยครับดูได้ทุกส่วนครับดูทางนี้นี่
เป็นวัวที่ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องทำเล็บเนี่ยแสดงว่า original ธรรมชาติเลย
ครับ ไม่เคยทำเล็บเลย ครับผม
อืม
เขาจะอยู่กับงัวเล็กๆเนี่ยงัวเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เล็บก็ไม่เคยทำ
ก็คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยไม่ได้
ธรรมชาติเมื่อวานเนี่ยผมก็ปล่อยวันสองวันผมก็ปล่อยตรงทุ่งนาเนี่ยนาเจ้าของที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยผมปล่อยทุ่งนาเนี่ย
ไม่ได้เร่งอาหารไม่ได้อะไรเนาะ
ปล่อยเนี่ยผมปล่อยไม่เคยผูกตัวนี้ไม่เคยผูกผูกงัวแม่อยู่สองสามแม่
อืม
พอผูกแล้วพอลามว่าเขาหิวน้ำเนี่ยเขาจะมากินน้ำใน
อ๋อ
ในในในถังเพราะว่าน้ำเนี่ยเขาเขากินน้ำประปาเขาไม่กินน้ำสระน้ำบ่อ
อืม
แล้วเขากินแล้วเขาลงไปหา หาพวกงัวแม่คืน
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเขาเขาอยู่เหมือนเหมือนเป็นวัวที่รู้ภาษาเนาะ
ครับ
คัน บ้านเขาเอิญกัน วัวหูเรือง
ครับ
เออภาษา ก็คือเป็นวัวที่แบบเขารู้รู้เรื่องรู้จัก
ครับเนี่ยตอน
ที่อยู่รู้จักหน้าที่ของเขาอะเนาะเหมือนแบบ
ตอนที่ผมป่วยเนี่ยเนี่ยยายเนี่ยเนี่ยยายกับลูกสาวเนี่ยผู้หญิงอะจับเท่านั้นเลยครับผมป่วยมาสี่เดือนเสร็จครับผมจับไม่ได้เลย
อ๋อ
อ่าเนี่ยเนี่ยดูหลักฐานได้เลยผมก็ผูกตรงนี้แหละถ้าเอามาเนี่ยนานๆล่างก็ไม่เคยได้ล่าง
ให้เขาดูให้เนาะ โอ้
<laughs> อยู่กันแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละครับผม
เพราะฉะนั้นเจ็ดแสนห้าที่รองทูบเปิดไปเนี่ยไม่ใช่อยากเปิดก็เปิดแต่เปิดให้มัน สมกับหนึ่งพันธุกรรมที่ลึกๆมาสองเขาใช้ประโยชน์ได้แล้ว
ครับผม ครับผมใช้ไปเลยนะ
ผสมได้แล้วน้ำเชื้อได้แล้ว สามก็เป็นวัวที่ที่รู้รู้ภาษาเหมือนเหมือนฝึกมา
ครับ
ปกติไม่ได้ฝึกใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฝึกครับไม่ได้ฝึกเลย้ผูกตรงนี้เลยผมไม่เคยไปจูงมาไหนเลยเนี่ยข้างนอกก็ไม่เคยจูง
โอ
แล้วผสมที่ผ่านห้าแม่เนี่ยครั้งเดียวผ่านเลยผ่านเลยสี่เดือนกว่าทุกแม่
อืม โอ้เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ที่เอาไปเนี่ย ถ้าไปฝึกนี่เขาจะ น่าจะนิ่งน่าจะเจ๋งกว่านี้
ครับผมครับผม
เนาะ อืม เอาลองทุบถ้างั้นขอไปดูวัวเต็มๆเดี๋ยวพาพาจูงไปดูเต็มๆหน่อยเนาะ